เร็วๆ เร็วๆ ไหนดีใจแบบไหน มา เอา ไหนดีใจแบบไหน โอ้โห โอ้ ดีใจ มันใหญ่ไปไหมนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้โห มันหนักนะนี่ โอ้ ดีใจ ไหนอาการดีใจมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ฮะ อาการมันเป็นยังไงลูก ไหน เออ ไหน อาการเป็นยังไง บอกหน่อยที่เป็นยังไง โอ้ อ่ะ นี่แหละ ดีใจ ดีใจ เอา ดีใจ นี่ก็ดีใจ อันนี้ก็ดีใจ เหรอ โอ้ ไหนอาการดีใจเป็นไงวะ อือหือ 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 ดีใจมาก โอ้ โอ้โห ดูนั่น เหรอ เคลียร์ยัง เออ โอ้ ไหนอาการดีใจเป็นยังไงวะ โอ้ ไหนอาการดีใจเป็นยังไง โอ้ ดีใจ ดีใจ โอ้ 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 ดีใจ เอามา มา มา ไหนดีใจเป็นไง เหรอ โอ้โห นี่คืออาการดีใจ ไหนทำไง ฮะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเดี๋ยว อ่ะ ดีใจ ดีใจ อ่ะ อ่ะ ดีใจ อ่ะ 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 ดีใจเยอะไหม เยอะป่ะ เยอะไหมวะ พอ อ่ะ เออ พอ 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 เนาะ กันจะดีใจมากไหม ดีใจเยอะไหม